สวัสดีค่ะ พี่เล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เล็กถ่ายเนี่ยตอนเช้านะคะ แต่กว่าจะเสร็จเนี่ย กว่าจะเอาลงช่องหรืออะไรเสร็จอะค่ะ ก็คงจะช่วงบ่ายๆอะค่ะ พยายามจะทำให้เร็วที่สุดแล้ว แต่ก็ได้เท่านี้นะคะ
8 ประโยชน์ของตะไคร้ที่ใครๆต้องหลงรัก สมุนไพรไทยที่ชื่อว่าตะไคร้นี้ เชื่อว่าทุกคนคงจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเป็นสมุนไพรที่ช่วยสร้างกลิ่นหอม และมักจะใช้มาในการปรุงอาหารกัน แล้วเพื่อนๆทราบกันไหมคะว่า ภายใต้ต้นแข็งๆและใบที่คมของตะไคร้ยังซ่อนคุณสมบัติประโยชน์เอาไว้มากมาย จนคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะพี่เล็กจะมาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆ ถึงสารพัดประโยชน์ของตะไคร้กันเลยค่ะ 1. ช่วยแก้อาการเบื่ออาหาร ทำให้เจริญอาหาร 2. ช่วยย่อยอาหาร ทำให้ระบบย่อยอาหารสะอาดขึ้น และทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 3. ช่วยล้างพิษในร่างกาย เพราะตะไคร้มีคุณสมบัติขับปัสสาวะ ทำให้เราปัสสาวะบ่อยขึ้น สารพิษและกรดยูริกจะถูกขับออกจากร่างกาย 4. ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรง และช่วยซ่อมแซมระบบประสาทได้ 5. ช่วยลดอาการอักเสบ ตะไคร้ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและช่วยบรรเทาอาการปวดต่างๆได้ เช่น ปวดฟัน ปวดตามข้อ ปวดกล้ามเนื้อ 6. ช่วยป้องกันโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้ 7. ช่วยแก้และบรรเทาอาการหวัด 8. ช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง รักษาโรคหอบหืด เพื่อนๆคะ เห็นไหมคะว่า ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายมากมาย ถ้าหากเพื่อนๆอยากมีสุขภาพที่ดีก็อย่าลืมสมุนไพรที่ชื่อตะไคร้นะคะ อยากให้คนมีความสุขกับการใช้ชีวิตด้วยการใส่ใจเรื่องสุขภาพ และการสร้างไลฟ์สไตล์ที่สมดุลกันนะคะ ตะไคร้มีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Lemongrass สรรพคุณของตะไคร้พืชสมุนไพรไทยสู่กลิ่นอโรมาที่ทุกสปาต้องมี ตะไคร้เป็นสมุนไพรที่ไทยรู้จักกันดีมาช้านาน ซึ่งนอกจากตะไคร้จะมีสรรพคุณทางยาและช่วยปกป้องผิวแล้ว ตะไคร้ยังมีกลิ่นที่ช่วยไล่แมลงได้อีกด้วย ด้วยจุดเด่นที่กลิ่นหอมสดชื่นเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ทำให้เรามักจะเห็นพืชสมุนไพรตัวนี้เป็นส่วนผสมทั้งในอาหารเครื่องดื่ม รวมทั้งเครื่องหอมใกล้ตัวอยู่บ่อยครั้ง และกลายเป็นกลิ่นหนึ่งที่เราคุ้นเคยเมื่อเดินเข้าสปา แต่สรรพคุณของตะไคร้นั้นยังมีอีกมากมายกว่ากลิ่นหอมที่เราคุ้นเคยกันนะคะ พี่เล็กจะชวนให้มารู้จักกับพืชสมุนไพรตัวนี้อีกนิดนึงกันนะคะ ตะไคร้นะคะ หรือตะไคร้เนี่ยจะมี2อย่างคือตะไคร้บ้านกับตะไคร้หอมนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ที่เรารู้จัก ว่าตะไคร้บ้านหรือตะไคร้แกง ประโยชน์ของตะไคร้บ้านนะคะ การประยุกต์ใช้ตะไคร้ชวนทำน้ำตะไคร้ใบเตยกันนะคะ ตะไคร้หอม ประโยชน์ของตะไคร้หอม การประยุกต์ใช้ตะไคร้หอมนะคะ ชวนทำสูตรสเปรย์ตะไคร้หอมไล่ยุง นะคะ มาทำความรู้จักกับตะไคร้เป็นพืชสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดในเอเชียและอเมริกาใต้ จัดเป็นพืชล้มลุกในตระกูลเดียวกับหญ้า นอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกตามท้องถิ่นของไทยอีกหลายอย่างนะคะ ด้วยความที่ตะไคร้เป็นพืชที่มีกลิ่นหอมและมีสรรพคุณทางยา คนไทยจึงนิยม นำต้นและหัวของตะไคร้ไปประกอบอาหาร คนอินเดียนิยมนำมาเป็นพืชสมุนไพรและยังถูกนำมาอบแห้งผสมน้ำดื่ม เป็นน้ำชาในแถบแอฟริกาและอเมริกาใต้อีกด้วย ในประเทศไทยแบ่งออกเป็น2อย่างที่เมื่อกี้พี่เล็กบอกไปนะคะ ก็คือตะไคร้บ้านหรือตะไคร้ที่เรามาทำแกงนะคะ แล้วก็ตะไคร้หอมกันค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ @sp888 นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา QR code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนว่าการทำ YouTube ทุกวันนะคะ ก็จะเป็นการที่ฝึกนิสัยตัวเองเหมือนกันนะคะทำให้เป็นรูทีนเลยหมายความว่าทำประจำเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึกนิสัยตัวเองอย่าว่าแต่เป็นการสอนคนอื่นเลยนะ เหมือนกับเป็นการสอนตัวเองด้วยเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ